วายพระเอกซีรีส์วายถูกปลดฟ้าผ่าเพราะเหตุนี้รู้แล้วใจหล่นวูบ ใครปลดพระเอกซีรีส์วายหลังจับได้ว่าซุกเมียและมีลูกที่โตมากแล้ว อีกหนึ่งพิธีกรบันเทิงชื่อดังแถวหน้าเมืองไทย อย่างเต๋าทีวีพูหรือเต๋าภูมิพัฒน์ธรรมพัฒน์เราจะเห็นว่าเขานั้นเคลื่อนไหวโพสต์ประโยคเมาแซบสนั่นวงการบันเทิงอยู่เรื่อยๆ และมีคำใบ้ต่างๆนานา อย่างล่าสุดวันนี้ 16 กุมภาพันธ์ 66 ได้เคลื่อนไหวโพสต์เมาส์วงการซีรีส์วายทำสาวๆสายวายใจหายวูบอยากรู้ว่าเขาคือใคร โดยบอกว่าปลดฟ้าผ่าพระเอกซีรีส์วายเหตุผู้ใหญ่จับได้ว่าซุกเมียลูกโตมาก เอาละจ้างานนี้ทำชาวเน็ตจับโทรศัพท์รอดูคำใบ้กันเลยทีเดียว ประเด็นนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป ต้องรอติดตามกันจ้า